แจ้งเตือนภัย ไทย Disaster Alert จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฮู้โวยตันสถานการณ์แน่นอน
ตึงเน็ตแต๊ๆ เลย ไว้จวนคนตี้บ้านมาใจ๊กั๋นดีกว่า สบายใจ๋ บ่ต้องเป๋นห่วงเขาละ
ฮู้ภัย เข้าใจ๋ ฮับมือได้ บ่ต้องทำนาย ใจ๊แอปแจ้งเตือนภัย ไทย Disaster Alert ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้ สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
ลูก ทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้บ้างนะลูกนะ เดี๋ยวนี้เงินมันไปไว ถ้าเราไม่เก็บไม่ออมไม่ดูแลดีๆ ก็มีแต่หมดตัว โตขึ้นจะไม่มีเงินไว้ใช้จ่าย ไม่มีเงินติดตัวไว้ตอนอายุเยอะๆ มานี่มาลูกมา มา มา แม่จะสอน
โอ้โห พอทำแล้วก็รู้ว่าใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป ออมเงินได้ด้วย แล้วนี่ครอบครัวของเรามีแผนการเงินหรือยัง เก็บออมเงินไว้บ้างกันหรือยังครับแม่
ก็ต้องมีสิจ๊ะ อย่างค่าขนมของลูกที่เหลือเก็บตั้งแต่เด็กๆ แม่ก็ฝากเงินไว้ให้ลูกในบัญชีออมทรัพย์ แล้วก็ส่งเข้ากองทุนการออมแห่งชาติ หรือ กอช นั่นเองจ้ะ ลูกก็จะมีเงินไว้ใช้ตอนที่อายุเยอะๆ ตอนที่เกษียณแล้ว ส่วนของแม่นอกจากประกันสังคมแล้ว แม่ก็มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ยายเองก็เคยกู้ยืมกองทุนผู้สูงอายุ เอามาทำเป็นทุนไว้ค้าไว้ขาย แล้วก็เก็บออม ฝากไว้ในบัญชีมาเรื่อยๆ แถมยายยังส่งเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ไว้ด้วยนะ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ วินัยการเงินคือหัวใจสำคัญของการสร้างอนาคต ให้คุณมีชีวิตที่มั่นคง เริ่มต้นวางแผนการเงินของคุณตั้งแต่วันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการเพื่อนคนทำงาน รายการสาระความรู้ควบคู่วัยทำงาน โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปาง ทุกวันอังคาร เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ถึง 11 นาฬิกา ทาง สวท. เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเพื่อนคนทำงานโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปางค่ะ วันนี้เก๋นรากร รุจินันทพรกุลค่ะ รับหน้าที่มาเป็นคนให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับค่าแรงตามมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ คือจริงๆ แล้วตอนนี้ทุกคนคงรู้จักแค่ค่าจ้างขั้นต่ำที่ทุกคนรู้จัก เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นค่าแรงที่ใช้กำหนดนะคะ ค่าจ้างนะคะที่เพียงพอสำหรับใช้แรงงานทั่วไปแรกเข้าทำงาน 1 คนนะคะ ให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ตามสมควรแก่มาตรฐานการครองชีพ สภาพแวดล้อม เศรษฐกิจ และสังคมนะคะ รวมทั้งความเหมาะสมตามความสามารถของธุรกิจในท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่เก๋พูดถึงเนี่ยค่ะ เป็นอัตราค่าจ้างนะคะ ที่ทางคณะกรรมการค่าจ้างกำหนดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ซึ่งเป็นค่าจ้างที่ได้รับความเห็นชอบก่อนที่จะประกาศค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ ซึ่งปัจจุบันจังหวัดลำปางของเราเนี่ยค่ะ เป็นค่าจ้างอยู่ที่ 347 บาท ซึ่งมีการใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ในปัจจุบันทุกคนก็ทราบนะคะว่าเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยมีค่าครองชีพที่สูงขึ้น ทำไมเก๋ถึงมาพูดวันนี้ถึงค่าจ้างอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ซึ่งเก๋มองว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะ เรากรมพัฒนาฝีมือแรงงานของเรานะคะ มีค่าจ้างที่เราให้มากกว่าหรือสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำที่เก๋พูดถึง ที่เก๋จะบอกก็คือเป็นอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานค่ะ อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานคืออะไรอีกอะ อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานก็คือค่าจ้างที่ถูกกำหนดโดยคณะกรรมการนะคะ ในแต่ละสาขาอาชีพค่ะ ในแต่ละสาขาและในแต่ละระดับตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน ซึ่งในปัจจุบันนะคะ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานของเราอะค่ะ ได้ประกาศใช้อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานทั้งหมดตอนนี้แล้วนะคะ 129 สาขาอาชีพค่ะ ซึ่งเริ่มใช้กันไปแล้วเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ ที่เก๋บอกไว้ก่อนเลยว่า มันมีข้อดีมากมายนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นด้านนายจ้าง ด้านลูกจ้างนะคะ ด้านผู้บริโภค และด้านภาครัฐ ซึ่งในแต่ละด้านเนี่ย เก๋อยากจะมาเล่าคร่าวๆให้ทุกคนฟังก่อนนะคะว่ามาตรฐานฝีมือแรงงานของเราเนี่ยเป็นข้อกำหนดทางวิชาการนะคะ ที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดระดับฝีมือแรงงาน ความรู้ค่ะ ความสามารถ และทัศนคติ ในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพในสาขาต่างๆ ซึ่งเราไม่ได้น้อยอะไรเลยนะคะ ซึ่งมาตรฐานฝีมือแรงงานของเรา มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติของเราเนี่ยค่ะ เราทำภายใต้ข้อกำหนดของ ISO นะคะ ใน 17024 2012 ซึ่งควบคุมคุณภาพโดยระดับประกันคุณภาพการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเลยนะคะ ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างหรือผู้บริโภคและภาครัฐเองเนี่ยก็จะมีความมั่นใจจากการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนายจ้างก็อยากได้ บุคลากรหรือลูกจ้างนะคะที่มีความรู้ความสามารถทักษะฝีมือและทัศนคติที่ดีในการเข้าปฏิบัติงานอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ มาตรฐานนายจ้างอะค่ะเอามาตรฐานฝีมือแรงงานตรงนี้มาจับ การทำงานของในการคัดเลือกบุคลากรเข้าทำงานเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย อีกทั้งนะคะ ยังสามารถใช้ประกอบการวางแผนการฝึกอบรม พัฒนาลูกจ้าง หรือเราจะวางแผนการปรับเลื่อนตำแหน่งงาน หรือเงินเดือนให้แก่ลูกจ้างนะคะ อีกทั้งยังลดอัตราความเสียหายจากการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ เรายังไม่พอนะคะนายจ้างก็จะได้สินค้าและบริการที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น เอาเกดจะยกตัวอย่างเห็นชัดๆเลยนะคะ งานเชื่อม นายจ้างที่มีกิจการเกี่ยวกับการเชื่อมนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื่อมอะไรก็ตาม ถ้าลูกจ้างหรือแรงงานของเราเนี่ยค่ะมาเขาเรียกว่ามีฝีมือแต่ฝีมือไม่ได้มาตรฐาน อาจจะเชื่อมหรือ การทำงานเนี่ยค่ะมันจะมีรอยแผลของการเชื่อม มันจะทำให้เห็นได้ว่าคุณภาพที่เราทำเนี่ยค่ะมันไม่สวยไม่ได้มาตรฐาน ดังนั้นแล้วเนี่ยเกดก็จะบอกเลยว่าการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยนายจ้างก็จะได้บุคลากรหรือลูกจ้างที่มีความรู้ความสามารถทักษะฝีมือที่ดีในการปฏิบัติงานนะคะ ก็คุณภาพออกมาก็ดีเลย ส่วนลูกจ้างนะคะก็จะมีโอกาสในการทำงานและ ได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรมนะคะ อีกทั้งยังเพิ่มโอกาสในการจ้างงานเนาะสำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่มีวุฒิการศึกษา เพราะว่าการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานของเราอะค่ะไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่ท่านจะต้องจบวุฒิปวช ปวส ม.3 ท่านก็มาทดสอบฝีมือแรงงานกับเราได้แล้วนะคะ อีกทั้ง มีโอกาสในการปรับค่าตอบแทนหรือตำแหน่งให้สูงขึ้นนะคะ ท่านก็จะรู้อีกว่าทักษะฝีมือของเราและข้อบกพร่องของตนเองเนี่ยมีอะไรบ้าง ฝีมือของเราอยู่ระดับไหน เพราะมาตรฐานฝีมือแรงงานของเราอะค่ะมีทั้งหมด 3 ระดับ ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 เดี๋ยวเกดจะมาบอกนะคะว่าค่าจ้างเนี่ยระดับแต่ละระดับเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ อีกทั้ง สามารถวางแผนการอบรมเพื่อที่จะพัฒนาตนเองอะค่ะตามความสามารถของตนเองที่จะเลื่อนระดับขึ้นนะคะ หรือผู้ถูกเลิกจ้างหรือว่างงานเนี่ยค่ะสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการวัดระดับฝีมือแรงงานความสามารถของตนเอง ก่อนเข้ารับการฝึกอบรมเพิ่มเติมเพื่อหางานใหม่ อาทิเช่น นะคะ อย่างโควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนเจอภาวะตรงนี้แล้วตกงานค่ะ ก็ไปต่อไม่ได้จำเป็นต้องหางานใหม่ หางานใหม่ทีนี้เสร็จ เอ๊ะ แล้วเราจะได้อะไรล่ะ ก็หาความรู้ค่ะโดยการมาอบรมกับเราเสร็จแล้วทดสอบฝีมือแรงงานแล้วใช้มาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยค่ะหางานใหม่เพื่อ สำหรับเป็นมาตรฐานในการ ได้รับค่าตอบแทนจากนายจ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้บริโภคนะคะจะได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพและความปลอดภัย อาทิเช่นช่างไฟฟ้าค่ะตอนนี้ช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะคะเป็นอาชีพที่เป็นอันตรายต่อสาธารณะเป็นอาชีพที่ถูกกำหนดโดยกฎหมายของ กระทรวงแรงงานของเราแล้วนะคะที่ช่างไฟฟ้าภายในอาคารที่ไม่มี หนังสือรับรองความรู้ความสามารถตรงนี้นะคะถ้านายจ้างเป็นผู้จ้างก็จะโดนปรับถ้าเราไปตรวจเจอนะคะก็จะโดนปรับไปอยู่ที่ 30,000 บาท ส่วนลูกจ้างที่ไม่มีใบหนังสือรับรองความรู้ความสามารถนะคะหากทำงานตรงนี้ ก็จะโดนปรับอยู่ที่ 5,000 บาทดังนั้นแล้วผู้บริโภคอะค่ะก็คือพวกเราที่ จ้างเขามาเดินสายไฟภายในบ้านเนี่ยก็จะได้ความปลอดภัยนะคะคุณภาพและความปลอดภัยที่ได้เป็นมาตรฐานฝีมือแรงงานดังนั้นแล้วเนี่ยทำไมช่างไฟฟ้าภายในอาคารถึงถูกกำหนดโดยเป็นกฎหมายว่าจะต้องมีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราจะได้ยินข่าวตลอดนะคะว่าไฟไหม้ซึ่งใครก็ได้ที่สามารถที่จะเดินสายไฟภายในบ้านเนี่ยเขาไม่ได้รู้ถึงคุณภาพรู้ถึงมาตรฐานที่ว่า จะต้องทำตรงไหนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานดังนั้นแล้วจึงถูกกำหนดมาตอนนี้เป็นกฎหมายนะคะย้ำนะคะว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องฟังอยู่เนี่ยหรือใครก็ตามเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยค่ะเราจ้างช่างไฟฟ้ามาติด นะคะหรือนายจ้างตอนนี้มีช่างไฟฟ้าอยู่ในเป็นลูกจ้างเป็น บุคลากรของท่านอยู่นะคะเกรบกวนสอบถามด้วยนะคะไม่ว่าจะรับใหม่หรือมีเก่าอยู่แล้วเนี่ย ให้เห็นคุณค่าตรงนี้นะคะว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียใจนะคะสอบถามเขาว่าเขามีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถแล้วหรือยังหรือถ้ามีแล้วหมดอายุก็ให้มาต่อเพราะว่า ต่อครั้งหนึ่งมันได้5ปีนะคะแล้วก็ไม่เสียเวลาในการที่จะเดินทางมาโทรกริ้งกลางมาถามเราก่อนก็ได้นะคะเราใช้เวลาประมาณครึ่งวันค่ะในการที่จะ ออกหนังสือรับรองความรู้ความสามารถให้ท่านฉบับใหม่ซึ่งแต่ละฉบับก็ใช้ได้ตั้ง5ปี5ปีเราเจอกันทีนะคะทีนี้เสร็จมาดูส่วนในภาครัฐนะคะว่า ภาครัฐได้ประโยชน์อะไรจากมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติของเราก็คือสามารถใช้วางแผนในการพัฒนากำลังคนให้มีมาตรฐานฝีมือแรงงานในการประกอบอาชีพนะคะใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาจัดทำหลักสูตรอบรมหลักสูตรการศึกษาในระดับชาติให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานนะคะพัฒนาเศรษฐกิจและสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้สามารถแข่งขันได้ในระดับโลกนะคะจะเห็นได้ว่ามาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติของเราเนี่ยค่ะได้ผลที่ดีทั้ง4ด้านไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างผู้บริโภคหรือภาครัฐเองนะคะเราให้ความสำคัญกับมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติซึ่ง ในปัจจุบันจังหวัดลำปางของเราอะค่ะ มีหลายสถานประกอบการมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ ที่เห็นความสำคัญของ อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมืองาน เขาให้ ค่าจ้างเกินด้วยซ้ำค่ะ เกินค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมืองาน เพราะว่าเขามองว่าผลลัพธ์ผลรวมองค์รวมที่เขาได้รับอะค่ะ มันมีความคุ้มค่ามากกว่าที่เขาจะจ่ายค่าแรงขั้นต่ำ เพราะว่าเขาได้ทั้งช่างมีฝีมือ ได้พนักงานที่มีความรู้ แล้วก็อีกทั้ง ลดอัตราความเสียหายจากการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ สินค้าและคุณภาพที่เขาได้รับ มันดี แล้วไม่ต้องมา มันลดต้นทุนนะคะ มันสามารถลดต้นทุนและเพิ่มผลิตภาพแรงงานได้นะคะ ทีนี้เสร็จเกดจะมาบอกว่า ตอนนี้ 10 อัตราแรกนะคะ ค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานที่มีค่าจ้างสูงสุดในประเทศไทยใน 129 สาขาอาชีพเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เผื่อว่า หลายๆท่านยังไม่ทราบ อันดับ 1 สูงเลยนะคะ 900 บาท อยู่ที่ เขาเรียกว่าอาชีพนะคะ นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมสปาตะวันตก โภชนะบำบัดระดับ 2 ค่ะ ตัวนี้ได้ค่าจ้าง 900 บาทต่อวันเลยนะคะ อันดับ 2 คือช่างเชื่อมทิกระดับ 3 อยู่ที่ 855 บาทค่ะ อันดับ 3 อยู่ที่ช่างเครื่องประดับประดับอัญมณี 825 บาท อันดับ 4 พนักงานนวดไทยระดับ 3 795 บาท อันดับ 5 นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมสปาตะวันตก สุคนธบำบัดระดับ 2 อยู่ที่ 790 บาทค่ะ อันดับ 6 ช่างแมคคาทรอนิกส์นะคะ และหุ่นยนต์อุตสาหกรรมระดับ 3 755 บาทค่ะ อันดับ 7 ช่างเขียนแบบเครื่องกลในคอมพิวเตอร์ระดับ 3 740 บาท อันดับ 8 ค่ะ ช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 3 อยู่ที่ 695 บาท อันดับ 9 ช่างเขียนแบบก่อสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ 690 บาทค่ะ อันดับ 10 นะคะ ช่างเคาะตัวถังรถยนต์ระดับ 3 680 บาท จะเห็นได้ว่าอย่างที่เก๋ยกตัวอย่างมา 10 อาชีพนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันสูงสูงมากๆ สูงกว่าค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำที่บ้านเรานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเก๋อยากให้เห็น อยากให้สถานประกอบการ อยากให้นายจ้างลูกจ้างนะคะ เห็นความสำคัญของ มาตรฐานฝีมือแรงงานของเรา ซึ่ง เป็นค่าจ้างที่จ่ายสูงกว่าค่าจ้างอัตราค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งเราไม่ต้อง ไปกังวล worry ในส่วนของค่าจ้าง ซึ่ง ค่าจ้างขั้นต่ำอ่ะมันคำนวณจากการที่ สภาพแวดล้อมเศรษฐกิจในท้องถิ่นนั้นๆ แต่อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานคำนวณจากความสามารถนะคะของผู้เข้ารับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน อย่างที่เก๋บอกไปเบื้องต้นเมื่อกี้ว่าใครได้ประโยชน์บ้างนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเก๋อยากจะเชิญชวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้าง ได้เห็นความสำคัญของมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะคะ หากนายจ้าง ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานให้กับลูกจ้าง เกินร้อยละ 70 นะคะของลูกจ้างที่ท่านมี ท่านก็จะได้รับเงินอุดหนุนหรือช่วยเหลือนะคะจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานของเราอีกนะคะ น่าจะเป็นยอดเงินอยู่ที่ 10,000 บาท ถ้ากิจจำไม่ผิดนะคะ 10,000 บาท ซึ่งเป็นเงินให้เปล่าให้ฟรีนะคะ เราไม่ได้เอาคืนอะไร แต่เป็นเพื่อส่งเสริมที่ท่านให้เห็นความสำคัญของการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานของเรานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหากท่านฟังอยู่ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างเนี่ยแล้วก็เอ๊ะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสนใจในสิ่งข้อมูลที่เกดเล่าให้ฟังเนี่ยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็ติดต่อสอบถามได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปางของเรานะคะ โทรศัพท์ 054-356-681 ค่ะ โทรศัพท์นะคะ 054-356-681 เดี๋ยว พักฟังเพลงกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเกดจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้สถาบันของเราอะค่ะ ให้บริการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่เกดเล่าให้ทั้งหมดทั้งมวลให้ฟังเนี่ยว่ามันมีสาขาอะไรบ้างที่เราจะเปิดทดสอบ หรือบางคนอยากเปลี่ยนงานเลยก็มีค่ะ แต่ว่ามีความรู้มาบ้าง แต่ว่าเอ๊ะฉันยังไม่มั่นใจว่าฉันจะไปทดสอบแล้วมันจะผ่านไหม เราก็ยังมีการฝึกอบรมให้ความรู้ก่อนที่จะทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานค่ะ เดี๋ยวพักฟังเพลงสักครู่ค่ะ
จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กันอ้ายให้คำยืนยัน ตั้งแต่วันเราสองครองใจ ชีวิตรายวัน อยู่กับงานปัญหามากมาย หากบ่มีแรงใจ จากอ้ายคงท้อไปนาน จิตใจไว้วัน ยามอ้ายนั้นเงียบไป ห่างแค่วันวุ่นใจ คิดมากไปวันภัยมากัน บนหนทางไกล น้องกลัวใจของอ้ายเปลี่ยนผัน อยากขอให้เราเจอกัน ทุกวันยืนยันสัญญา บ่ได้พบหน้า ก็ขอให้ได้ยินเสียง บ่ได้มานั่งเคียง ขอเพียง อ้ายโทรมา แค่วันละครั้ง ให้รู้ว่ายังมีใจห่วงหา ทุกข์สุขอยู่ในสายตา เป็นที่ปรึกษาชีวิต จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน เกี่ยวก้อยครองฮักนาน อยู่เคียงกันบ่ผันไมตรี คอยเสริมใจกัน สร้างทุกวันให้เป็นวันดี ให้รู้ว่าน้องยังมีอ้ายคนดีช่วยเป็นแรงใจ บ่ได้พบหน้า ก็ขอให้ได้ยินเสียง บ่ได้มานั่งเคียง ขอเพียงให้อ้ายโทรมา แค่วันละครั้ง ให้รู้ว่ายังมีใจห่วงหา ทุกข์สุขอยู่ในสายตา เป็นที่ปรึกษาชีวิต จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน เกี่ยวก้อยครองฮักนาน อยู่เคียงกันบ่ผันไมตรี คอยเสริมใจกัน สร้างทุกวันให้เป็นวันดี ให้รู้ว่าน้องยังมีอ้ายคนดีช่วยเป็นแรงใจ
ค่ะ จากที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ ครึ่งแรกในส่วนของการค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะฟังแล้วมีความสนใจนะคะ ว่า เอ๊ะ ฉันเป็นช่างอยู่ ฉันอยากรู้ว่าฉันมีความสามารถ มีทักษะ มีความรู้มากแค่ไหน ฉันจะไปทำยังไงถึงจะมีได้ค่าจ้างตามที่น้องเก๋บอกเนาะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เก๋จะเชิญชวนนะคะ ช่างทุกช่างนายจ้างที่ฟังอยู่นะคะ ให้เห็นความสำคัญของการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะคะ ตอนนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปางของเรานะคะ ได้ให้บริการเปิดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ หลายสาขาช่างค่ะ ตอนนี้ก็เก๋จะยกตัวอย่างช่างที่ฮอตฮิตเลยนะคะ ก็คือสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 1 ที่เก๋บอกเมื่อกี้นะคะ ว่าเสร็จแล้วเราจะไปต่อยอดในส่วนของการขอหนังสือรับรองความรู้ความสามารถเพื่อเอาไปประกอบอาชีพต่อไปนะคะ สาขาที่ 2 คือช่างไฟฟ้าภายนอกอาคารระดับ 1 ค่ะ สาขาที่ 3 เป็นสาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็ก ก็คือพูดง่ายก็คือช่างแอร์นะคะ อันดับที่ 4 ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมระดับ 1 ค่ะ อันที่ 5 ค่ะ ช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือระดับ 1 อันดับที่ 6 สาขาช่างซ่อมรถยนต์ระดับ 1 ค่ะ ต่อไปเป็นสาขาช่างบำรุงรักษารถยนต์ระดับ 1 ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสาขาผู้ควบคุมรถยกสินค้าขนาดไม่เกิน 10 ตันระดับ 1 ก็คือสาขา หรือเราเรียกสั้นๆว่าโฟล์คลิฟต์อะค่ะ โฟล์คลิฟต์เนี่ยจะตอนนี้นะคะ ที่เก๋ไปตรวจสถานประกอบการหลายๆ ที่ที่ผ่านมาเนี่ย โฟล์คลิฟต์นะคะ มีใช้ในสถานประกอบการหลายแห่งเนื่องจากว่าเป็นเครื่อง เป็นเขาเรียกว่าอะไร การทุ่นแรงในการที่เราจะใช้กำลังแรงงานคนนะคะ โดยเราใช้เป็นการรถยกสินค้าแทน ดังนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องมีคนขับรถสินค้าตัวนี้อีกทีนึง ดังนั้นแล้วคนที่เป็นผู้ควบคุมรถยกตัวนี้จะต้องมีหนังสือใบมาตรฐานฝีมือแรงงานของเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกรมสวัสดิ์อะค่ะ เขาจะเข้าตรวจอีกที ถ้าไม่มีนะคะ ถือว่าไม่ผ่านนะคะ ไม่ผ่าน ไม่มีสิทธิ์ที่จะขับรถโฟล์คลิฟต์พวกนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยสถานประกอบการนายจ้างที่ฟังอยู่นะคะ จะรบกวนว่าท่าน ก่อนที่ทางกรมสวัสดิ์จะเข้าตรวจอะค่ะ ท่านให้พนักงานหรือลูกจ้างของท่านนะคะ สามารถ walk in เข้ามาที่สถาบันได้เลยค่ะ มาบอกว่าเนี่ยจะทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ผู้ควบคุมรถยกสินค้าหรือโฟล์คลิฟต์ได้เลยนะคะ เพราะตอนนี้เรากำลังเปิดแล้วก็รอท่านทั้งหลายเนี่ยมาสมัครอยู่ เพราะว่าเราเป็นแค่ 100 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมในการทดสอบไม่ได้แพงเลย ทั้งหมดทั้งมวลช่างหลายๆ ช่างที่เก๋เอ่ยมาเมื่อกี้เป็นระดับ 1 จะอยู่ที่ 100 บาทต่อคนต่อครั้งนะคะ ไม่ผ่าน เราจะมีการสอบทฤษฎีและก็สอบปฏิบัติ หากท่านทฤษฎีไม่ผ่านนะคะ ท่านจะไม่มีสิทธิ์สอบภาคปฏิบัติ ดังนั้นแล้วเนี่ยให้นายจ้างได้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ามาตรฐานฝีมือแรงงานของเราเนี่ยที่ผ่านการทดสอบจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปางของเราเนี่ยมีคุณภาพรับรองได้เลยค่ะ ตามประกันคุณภาพของมาตรฐานฝีมือแรงงาน ดังนั้นแล้วเนี่ย ให้ท่านมีความมั่นใจได้เลยค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นระดับ 2 ก็จะอยู่ที่ 150 บาท และระดับ 3 อยู่ที่ 200 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมในการทดสอบเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 100 บาทต่อคนต่อครั้งนะคะ หากท่านสนใจก็สอบถามได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมืองาน 10 ลำปาง หรือมีอีกเคสหนึ่งก็คือว่าท่านเนี่ย มีความรู้แต่ว่าท่านไม่ได้จบ เขาเรียกว่า ด้านเฉพาะตรงนี้มา แต่ท่านมีความรู้มาบ้าง แต่เอาไม่เอาจริงๆก็แบบอาจจะไม่แน่นหรือไม่มั่นใจ เรายังมีหลักสูตรที่ว่าฝึกอบรมก่อนนะคะ แล้วก็ไปทดสอบมาตรฐานฝีมืองาน ก็คือพูดง่ายว่าเราให้ความรู้กับท่านก่อน แล้วท่านก็ทดสอบมาตรฐานฝีมืองานกับเราเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ ตอนนี้เราเปิดอบรมหลักสูตรอยู่นะคะ ช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 1 อย่างที่เก๋บอกถ้าสมมติว่าไม่มั่นใจก็มาอบรมก่อนนะคะ 2 สาขาช่างไฟฟ้าภายนอกอาคาร 3 ช่างเครื่องปรับอากาศภายในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กหรือช่างแอร์นะคะ 4 ช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ 5 ผู้ควบคุมรถสินค้าขนาดไม่เกิน 10 ตันเหมือนกัน ก็คือว่าท่านอาจจะทำงานอยู่ตอนนี้นะคะ ท่านเป็นพนักงานผู้ควบคุมรถยกสินค้าอยู่ แต่ท่านไม่มีองค์ความรู้ในด้านทฤษฎีแน่น ให้ท่านมาฝึกอบรมกับเราก่อนค่ะ 30 ชั่วโมง 18 ชั่วโมง แล้วให้ท่านมีความมั่นใจ ท่านมีความรู้ ท่านที่ถูกต้อง ท่านก็สามารถไปทดสอบผ่าน เพราะว่าการทดสอบของเราก็อย่างที่บอกค่ะ อย่างที่เก๋บอกว่ามันจะมีทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะคะ เราให้ความสำคัญในการ ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ดังนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานกับเราได้นะคะ เพราะว่า เราเปิดรับสมัครตอนนี้มาเรื่อยๆได้เลยนะคะ เพราะว่ายังเป็นกลางปีงบประมาณ เรายังมีงบประมาณเหลืออยู่นะคะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้สมัครตอนนี้นะคะ เราอยู่ไม่ได้กำหนดอะไรมากเลย แค่ขอว่าอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นับถึงวันที่สมัครนะคะ กรณีที่เข้ารับการฝึกอบรมหรือทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ย ตอนถ้าเป็นนายจ้างก็จะขอให้เป็นอยู่ในมาตรา 33 ของประกันสังคมนะคะ อันที่ 3 คือมีประสบการณ์การทำงานก็มีกันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ไม่น่าจะห่วง แล้วก็ ผ่านการฝึกอบรมในสาขาอาชีพที่เกี่ยวข้องนะคะ ตามประกาศของในแต่ละสาขานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ได้จำเป็นว่าต้องจบปวช ปวส แต่หากท่านมีประสบการณ์การทำงาน อีกทั้งท่านอยากรู้ว่าท่านมีความรู้ความสามารถทักษะด้านช่างตรงนี้มากน้อยแค่ไหน ท่านมาสมัครกับเราได้เลยค่ะ ค่าธรรมเนียมการทดสอบอยู่ที่ 100 บาทต่อคนต่อครั้งนะคะ ค่ะ หากท่านอย่างที่เก๋แจ้งว่าท่านมีความอยากสงสัยอยากถามอะไรเก๋โทรไปที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 10 ลำปางของเราได้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ โทร 054 356 681 นะคะ 054 356 681 นะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว ครึ่งชั่วโมงของเราที่เราอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวคราวหน้าไว้เก๋หาความรู้มาใหม่หา สิ่งดีๆมามอบให้ฝากให้ในรอบต่อไปละกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนๆ รายการวิทยุ AM 549 ทุกท่านเจ้า น้องตู่ดารณีขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องภาคเหนือทุกท่าน มาฟังคลื่นนี้ ข่าวสารก็มี ขอเพลงก็ได้ มาฟังกั๋นนักๆ หลายๆ นะเจ้า สถานีวิทยุเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์
เดือน 5 หน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง ไผ่ล้อลมเหมือนคนล่อลวง หัวใจข้ากลวงเหมือนโดนมีดหั่น คิดถึงจำปา